สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะหลังจากเฮากินข้าวกินน้ำแล้วเฮาก็เดินทางกลับเนาะค่ะเนาะว่าเว้าปานไกล <laughs> มันก็บ่ไกลดอกพี่น้องมันก็อัน ใกล้ๆบ่ประมาณสิบกว่าโลเนี่ยล่ะพี่น้องค่ะสิบกว่าโลยี่สิบโลเนี่ยละ เฮาก็ไปเปลี่ยนแบบว่าเฮาได้ออกไปข้างนอกบางเทื่อเฮาได้ออกมาเติมน้ำมูกน้ำมันนี่นะพี่น้องค่ะ ออกมาเติมน้ำมูกน้ำมันแล้วบัดนี้เออเฮาซื้อข้าวไปนั่งกินหม้องนี้บ่หม้องนั้นบ่เปลี่ยนบรรยากาศนะพี่น้องค่ะ เขาก็เลยได้ฉวยโอกาสซื้อแนวกินแล้วก็ไปนั่งเล่นตามศาลงศาลาเบิ่ง ชมวิวทิวทัศน์แม่น้ำโขงเนาะพี่น้องค่ะแม่น้ำโขงเฮาตอนนี้ก็ ก็อยากแห้งแล้งเด้อพี่น้องค่ะก็อยากแห้งแล้งแต่ก็น้ำใสงามลงเล่นได้เนาะค่ะเนาะ
อืม
มีให้มีให้นักท่องเที่ยวผู้ใดไปมากก็มาแวะมาเที่ยวกันเด้อพี่น้องค่ะมาเที่ยวแม่น้ำโขงเฮาก็น้ำก็สะอาดสะอ้านอยู่แต่ว่าคนก็สิบ่หลายคือช่วงเทศกาลสงกรานต์เนาะค่ะเนาะช่วงแบบนี้ก็คนกับมีแบบเออเสาร์อาทิตย์หรือว่าผู้ใดบ่ได้ไปเฮ็ดงานเหตุการณ์กับพาครอบครัวมาเล่นมาเที่ยวเนาะค่ะพี่น้อง
มายำมายำ
เออมาย่ำมาแย่มคือม่นนี่ก็ ก็ไปเที่ยวพี่น้องค่ะเที่ยวก็บ่เที่ยวก็ได้เที่ยวคือเก่าพี่น้องค่ะข่อยคนคนมักไปเนาะค่ะเนาะ เฮาก็เลยได้ออกมาแล้วก็บัดนี้ก็สิเข้าเฮือนเข้าซ่านก็ มีหยังเก็บข้างทางเก็บผักขี้หลอกขี้เหล็กก็สิเก็บไปแล้วพี่น้องค่ะสิหาเราเก็บผักแน่แต่ว่าก่อนเก็บก่อนเฮ็ดหยังก็แล้วแต่ต้องเติมพลังด้วยกาแฟเย็นซะก่อนเด้อพี่น้องค่ะสักแก้วเนาะค่ะเนาะ
ไม่หยังอะไทยไปฝากพี่ฝากน้อง
<laughs> เพราะว่า เพราะว่าอากาศมันร้อนแห้งพี่น้องค่ะเดี๋ยวแวะซื้ออันกาแฟก่อนแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องค่ะ อยู่ร้านกาแฟแล้วพี่น้องนั่งขากาแฟ ได้ขนม ใส่เผือกใส่ทุเรียนพี่น้อง ใส่ทุเรียน รอกาแฟก่อนแป๊บหนึ่ง บ่กินบ่ได้เด้อพี่น้องต้องกินซุมื้อมัน มันอีกอย่างเฮานอนดึกเนาะค่ะเนาะ นอนดึกแล้วกลางเว้นแล้วแบบ เฮาบ่ได้นอนนะบ่ได้พักผ่อนเพียงพอแล้วเราก็ต้องกินถ้ากินกาแฟมันก็ช่วยได้เด้อพี่น้องค่ะ แล้วค่ะนี่ค่ะ ลาเต้เย็น อู้ยอากาศพี่น้องค่ะมาซื้อที่อ่าสั่งฟาร์มทองเลยพี่น้องค่ะ ใกล้บ้านเราห่างจากบ้านเราสองกิโลนะคะ ร้อนมากเลยแก้วก็งามงามสีสมเลย
แก้วงามทางนี่
กาแฟก็อร่อยพี่น้องค่ะ แก้วละอัน หกสิบห้าบาทเด้อพี่น้องแก้วหนึ่งนะ หกสิบห้าบาท นี่ก็จะเป็นอันโลโก้รูปควายเนาะค่ะเนาะ แม่นบ่นี่ บัฟฟาโลบ่เขาเอิ้น
อืมเพราะว่าเพิ่นเลี้ยงควายงามเลย เพิ่นเลยเฮ็ดโลโก้ควายเพิ่นเลย เขาเจ้าเลี้ยงควายตัวเป็นล้านนะ
ชื่นใจอย่างแรงกินแล้วก็ชื่นใจ อันเข้าไปข้างในเขาต้องว่าค่อยๆเพื่อมารยาทในสังคมนะพี่น้องค่ะพอออกมาในรถเขาเขาอยากวีดวาดเขาอยากกรีดกราดเขาอยากเว้าหยังเขาก็เว้าบาดนี้พี่น้องค่ะ
พื้นที่ของเรา
<laughs> อันนี้มันพื้นที่ส่วนตัวส่วนถ้าถ้าเราเข้าไปข้างใน เราก็ต้องดูแบบมารยาทนิดนึงเนาะค่ะเนาะเว้าค่อยๆ
ไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นการกินการอะไร ต้องปรับให้เข้ากับสังคมใช่ไหมแม่
<laughs> ข้างในก็จะว่าเอ้า อันสาวมนเวลาเจ้าเข้าไปหายข่อยคือได้ยินจะว่าค่อยๆมันจะออกมาจะขึ้นมาเว้าดังตายแท้อันนี้คือพื้นที่ส่วนส่วนบุคคลค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> มัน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 มีความสุขอ่ามันมีความสุขในการที่
อยู่ อยู่ในรถข่อยวันนี้
เราได้กิน เนาะพี่น้องค่ะอากาศร้อนๆแล้วได้กินอีหยังเย็นๆเลยมีแห้งบาเพชรแล้วบ่กินน้ำข่อยเด้อพี่น้องข่อยถ้าต้องกินคู่มือคือข่อยว่าหั่นแหละเฮานอนดึกเฮานอนดึกแล้วบัดนี้กลางเว้นมาได้เฮาแบบว่า เฮาบ่ได้พักผ่อนให้เพียงพอแบบเฮาเฮ็ดหันเฮ็ดนี่
หยามลูกบางเที่ยก็ตื่นนึกหนึ่ง
มันบ่พอ มันบ่พอสิได้นอนน่ะเนาะพี่น้องค่ะกลางเว้นน่ะนอนนอนเว้นก็บ่ค่อยหลับดอกข่อยน่ะปวดหัวพี่น้องนอนกลางเว้นน่ะ อืมบัดนั้นก็เลยอาศัยแบบกลางคืนเฮาก็นอนดึกในเที่ยงคืนขึ้นได้พี่น้องค่ะแต่ละมื้ออะเที่ยงคืนขึ้น ก็เลยบัดนี้กลางเว้นมาเฮาก็อาศัยกาแฟเนาะค่ะเนาะโอเคค่ะ
ไม่ยังอีบันนี่
แวะเก็บผักขี้เหล็กข้างทางก่อนพี่น้อง คือจะกินแกงผักขี้เหล็กสิเก็บไปแกงจะถ้วยหน่อยหนึ่งบ่แกงหลายดอก คุณไปเบิ่งต้นน้อยๆคุณ ต้นนี่มันสูงโพด
ยอดเพิ่นพี่น้อง
โอ้ยมันยังมากินยอดกินใบมันนี่บ่
แม่งนี่ครับ
อืม บางแน่มันยอดมันเบิดเลยนี่ โอ้แมงบงเดี๋ยวนี้เนาะ แมงบงเดี๋ยวนี้เนาะมากินมันนี่เนาะ
สิแม่นแหละ
โคตรละ แกงผักขี้เหล็กอันฝนบ่ตกห้ำแบบนี้ค่ะมันแซ่บพี่น้องเลย อืม โอ้แมงบงกินยอดมันเบิดละพ่อไปเบิ่งต้นใหม่ไป
ต้นใดล่ะ
พุ่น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 ต้นฟังพุ่น
ไป
เขามาห่มพี่ฮ้อนแดด อืมมันมันยอดมันนี่ เจ้าในฝนตกห้ำใส่มันสิบ่แซ่บพี่น้อง ผักขี้เหล็กเขาว่าถ้าฝน ถ้าฝนตกห้ำแล้วมันสิสมพี่น้อง ถ้าฝนบ่ตกห้ำแล้วแซ่บเขาว่า ข่อยสิเก็บไปแกงจักถ้วยหนึ่งพอ
นั่นแม่ต้นน้อยๆต้นหนึ่งแม่น
มีมี
เห็นบ่เพิ่น
มียอดบ่ล่ะ
น่าจะมีนะเป็นใบ มีเด้อ
มันไกลโพดผ่านไปเห็นผ่านไป
<laughs>
อืม
งามหมดเลยล่ะ
งามงามผักขี้เหล็กขาวนะ ทางเมืองเฮือนเฮาก็มีเดี๋ยวไปเอาอยู่ทางเมืองเฮือนเฮาอีกเนาะ
อืม
เอาอยู่ทางเมืองเฮือนเฮาอีกเนาะ
เออ
ไปบัดนี้
อันนี้ต้นนี่คือก้อนที่ฮอดเฮียนได้พี่น้องเลย
เออฮอดเฮือนแล้วทางโค้งเฮือนเฮา กำลังขึ้นตัวนี่
อืม
แล้วก็แดดแต่เด้อพี่น้องเด้อ ขี้เหล็กเฮาเด้อ
พี่น้องเดี๋ยวพี่น้องเบิ่งก่อนแม่ งามไหมเห็นบ่ล่ะ
เออ กำลังขึ้น เอาก็เอา
อืม
ผักขี้เหล็ก แกงใส่ไข่มดแดง
วังอ้อยพี่น้องวังใดๆเพิ่นเผาวันนี้ข้าวเดียวยาวล่ะ ตอนเพิ่นเผานะบ่าวเพชรกินข้าวอาที่บ่าวเพชรใส่ซื้อว่าไฟป่ามาแล้วรีบกินรีบไปนั่นล่ะ ตรงนี้อะเนาะแม่เนาะ สวนตัวนี้ล่ะพี่น้อง ที่เขาเจ้าเผาไฟลุกแห้งนะ เดี๋ยวไหนน้องม่วนไทยเบิ่งตอนเรียนไปเฮียนว่ามันอยู่ไกลเฮียนเฮาส่ำใด ตอนนี้เบิ่งมุมทางนี้ก่อน พ่อไปแม่ หน้าคนบ่เห็น บ่เอาขึ้นมาโชว์นำกันโปรไฟล์โอเค
นี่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  พอแล้วสับก็ได้ ขึ้นรถละเด้อบัดนี้พี่น้องพอแล้วเก็บเอาพอได้แกงมันยังบอกแล้ว แกงถ้วยหนึ่งก็พอได้ถ้วยบักใหญ่นี่เด้พี่น้องทางโค้งเนาะ นี่ แล้วก็เฮือนเฮาเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ อันนี้ก็เฮือนแม่ก้อนที่แม่ก้อนนี่ก็เฮือนเฮาคนนี้ นั่นแหละพี่น้องใกล้ๆเลยผ่านมาทางหน้าพี่วันแล้ว บางหนึ่ง
โอเค
หอนเฮือนแล้วพี่น้อง เปิดรถเปิดกุญแจบ้านกัน ถึงบ้านแล้วถึงบ้านแล้ว ประตูนี่ไปใส่มาใส่ต้องล็อกเลยพี่น้องค่ะ เพื่อความปลอดภัย เชิญพะยาค่ะเชิญ อืม ว่า ฮ้อนคักอีหลี ฮ้อนคักอีหลีอย่างเงี้ยไปเลย บ่ให้หมามันเข้ามาพี่น้องค่ะ ปิดก่อน นั่นพี่น้องเห็นบ่ ถ้าแม่นปิดบ่ทันนี่แล่นเขาเลยนี่ผู้อยากเข้านี่บ่ได้ดอก อืมอยากเข้ามาเห็นบ่พี่น้อง พวนขอสิพาไปพุ่น นะ เบิ่งแน่ความมาฮ้อนความมาแดดพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิได้ลาไปเด้อพี่น้องค่ะขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุกกำลังใจจ้าสวัสดีจ้า